ครม.ก็อนุมัติต่ออายุภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะเก็บเหลือเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่จะเก็บถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยาวต่อไปอีก หนึ่ง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจ บรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ครับโดยในเรื่องนี้นะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย ว่าเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจที่อยู่ในกรอบอำนาจหน้าที่ และมีความเร่งด่วน เพื่อรักษาศักยภาพของประเทศในการขยายตัวทางเศรษฐกิจ หากรอให้มีรัฐบาลใหม่ดำเนินการอาจเกิดปัญหาในช่วงรอยต่อของการจัดตั้งรัฐบาล จึงได้มีมติคงอัตราภาษีที่ลดลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้นะครับ ให้ยังคงเหลืออยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก่อนครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราก็ยังใช้ภาษีเก็บภาษีอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ แล้วก็จะมีการต่ออายุออกไปอีก หนึ่ง ปีนะครับ เท่ากับว่าระยะเวลา หนึ่ง ปีต่อจากนี้นะครับ คุณผู้ชมจะถูกเก็บภาษีอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ